ก็เป็นความพยายามของแต่ละพรรคนะครับซึ่งเป็นสิทธิในแต่ละพรรคที่จะคิดได้นะครับเข้าใจว่าพยายามที่จะผสมภาพที่ไม่ได้เป็นฝ่ายการเมืองเข้ามา อยู่นะครับแต่เราก็รู้อยู่ดีว่า ในข้อเท็จจริงเนี่ยที่เปิดตัวมาของทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับตัวจริงก็มีเพียงหนึ่งเดียวนะครับคือท่านอนุทินนะครับก็ยังคงสลัดภาพความเป็นภูมิใจไทยเก่าไม่ได้หรอกนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็เป็นความพยายามของเขานะครับซึ่งก็อยู่ที่ประชาชนจะเป็นคนตัดสินใจส่วนแคนดิเดตอีก2ท่านนะครับก็ถือว่าขณะนี้มาเป็นนักการเมืองเต็มตัวแล้วนะครับก็ต้องพิสูจน์ตัวว่าจากการข้ามมาจากภาคเอกชนและก็ภาคราชการเนี่ยเข้ามาสู่การเมืองเนี่ยท่านจะสามารถ ทำประโยชน์ให้กับประชาชนได้ สมความตั้งใจหรือไม่อันนี้ก็ต้องมาดูกันต่อไป
ของเพื่อไทยอะครับเหมือนกับว่า มันใกล้เลือกตั้งทุกทีแล้วทางภูมิใจไทยที่ยังนิ่งๆเขาชิงเปิดและเพื่อไทยจะใช้จังหวะ เวลาที่เหมาะสมเมื่อไหร่
ก็ให้รู้สึกว่าอยากรู้จะได้ติดตาม นะครับ คาดว่าประมาณภายในเดือนธันวาคมจะมีความชัดเจนแล้วก็คงจะต้องมามีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยหารือแล้วก็ทำความการสรุป
ก่อนหน้านี้ที่ท่านหัวหน้าเคยบอกว่าจะมีขั้นตอนของการทาบทามพูดคุยตอน
อันนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วครับ
นี้ถึงขั้นตอนไหนอยู่ครับ
คุยแล้วครับคุยแล้วครับอยู่ในขั้นตอนคุยแล้วนะครับเห็นหน้าเห็นหลังแล้ว
พอจะเปิดบ้างได้ไหมคะว่ามีคนนอกบ้าง
ไม่ได้ครับ
มีคนนอกมีคนในมีอะไรยังไง
<laughs> ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
เพราะ
ไม่ได้ครับรอดูทีเดียวเลยดีกว่าครับ
เพื่อไทยก็บอกเองว่าถ้าเปิดมาเองแล้ว
ไปให้เป็นข้อสองข้อเดี๋ยวก็ไปเดากันคราวนี้ไปกันใหญ่นะครับเอาเป็นว่า น่าจะเปิดมาก็คงจะตื่นเต้นกันนะครับแล้วก็คงเป็นที่ประทับใจก็รอเวลาครับ
แล้วทางภูมิใจไทยอะฮะวันอาทิตย์นี้เห็นจะมีการเปิดตัวบ้านใหญ่จากชลบุรีจากสุพรรณที่มีข่าวมาฮะเรามองยังไงกับการที่บ้านใหญ่ไหลไปรวมที่นั่นครับ
ก็เป็นการตัดสินใจอย่างที่บอกเนี่ยเรื่องของการขยับสับเปลี่ยนในช่วงของการใกล้การเลือกตั้งเนี่ยเป็นเรื่องปกติ นะครับเราก็ ไม่ได้พะวงเรื่องอะไรนะครับในส่วนของแต่ละจังหวัดเนี่ยเราก็มีผู้สมัครเข้ามามากมายนะครับเราก็จะคัดสรรคนที่มีความใกล้ชิดกับประชาชนที่มากที่สุดทำงานกับประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับมีอุดมการณ์ตรงกันกับพรรคเป็นผู้สมัครนะครับแล้วแน่นอนว่าต้องเป็นคนที่มีโอกาสจะได้รับการ เลือกตั้งนะครับเราก็ทำงานเต็มที่ทุกเขตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราห่วงในเรื่องของการทำงานของเรามากกว่านะครับเราไม่ได้ไปพะวงกับการทำงานของพรรคการเมืองอื่นวันนี้เนี่ยเราเปิดตัวจังหวัดกำแพงเพชรก็เป็นทีมที่แข็งแรงเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีพื้นที่ของเราพื้นที่ที่เป็น จุดแข็งของเพื่อไทยอยู่แล้วนะครับเราก็จะรักษาจุดแข็งนั้นไว้เดินหน้าสู่ชัยชนะในการเลือกตั้งครับ
การอภิปราย151ครับคือ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยครับมีการพูดถึงว่าหากยื่น ญัตติแล้วยุบได้ไม่ได้ทางนายกเองก็พูดบอกว่าหากเป็น152เขาก็พร้อมที่จะ ชี้แจงแต่ถ้าเป็น151ตัวนายกเองมีสิทธิ์เรามองยังไงฮะและพรรคเพื่อไทยจะยื่นไหมครับ
ผมเข้าใจว่าท่านนายกนี่น่าจะตอบสื่อว่า อำนาจในการยุบได้ไม่ได้เนี่ยเอาตามท่านถูกไหมครับ ที่ท่านบอกว่าเอาตามที่อนุทินเอาตามอนุทินท่านใช้คำนั้นนะครับผมบอกว่าอันนั้นน่าจะเข้าใจผิดนะครับเพราะกระบวนการในการยื่นอภิปราย151เนี่ยรัฐธรรมนูญกำหนดชัดว่าเมื่อยื่นแล้วจะ เมื่อเสนอยติใช้คำว่าเสนอยตินะครับไม่ใช่การบรรจุยติสู่สภานะครับ จะไม่สามารถยุบสภาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีข้อบังคับการประชุมหรือมันไม่มีอะไรที่จะไปใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญนะครับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญชัดเจนในเรื่องนี้ที่กำหนดไม่ให้เมื่อมีการเสนอยติแล้วเนี่ยจะยุบสภาไม่ได้เพื่อกันการหลบเลี่ยงอย่างนี้แหละครับการหลบเลี่ยงการตรวจสอบอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคงไม่ใช่ตามใจคุณอนุทิน นะครับแต่กระบวนการในการจะยื่น151หรือ152อันเนี้ยต้องตามใจจุลพันธ์คือต้องตามใจพวกผมคือพวกผมเป็น ฝ่ายค้านนะครับเรามีหน้าที่ในการตรวจสอบกระบวนการตรวจสอบเรามาดูครับว่าความผิดเนี่ยมันอยู่ในขั้นไหนความเสียหายกับประเทศมันอยู่ในขั้นไหนถ้าจะยื่น152เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการเสนอแนะ นะครับรับฟังความคิดเห็นนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าความเสียหายผมถามกลับไปว่าความเสียหายในเรื่องของการไปแก้ไขคดีความเรื่องของเขากระโดงเรื่องของฮั้วสวเนี่ย ผมให้ข้อเสนอแนะไปแล้วเขาจะแก้ไหม นะครับกระบวนการในการทุจริตคอร์รัปชันหากมีเกิดขึ้นแล้วพวกผมเสนอแนะไปมันจะหยุดหรือไม่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคงไม่ใช่เรื่องของการเสนอแนะแต่เพียงอย่างเดียวมันต้องยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมตินะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้มันเป็นเรื่องของพวกผมในฐานะเป็นอำนาจของฝ่ายค้านเป็นอำนาจของสมาชิกในการที่จะเสนอยตินะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้พวกผมดำเนินการดีกว่านะครับท่านก็ ในฐานะที่เป็นรัฐบาลนะครับเมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยก็ควรจะเปิดให้มีการอภิปรายแล้วก็รับฟัง ตอบข้อซักถามและข้อสงสัยนะครับหากท่านตอบได้กระจ่างชัดแน่นอนครับคะแนนเป็นของท่านเดินหน้าสู่การเลือกตั้งท่านประสบชัยชนะแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะให้กระบวนการประชาธิปไตยเนี่ยมันเดินไปตามครรลองของมัน
ท่านนายกบอกว่าเขาทำงานมาแค่เดือนกว่า
ในขณะที่รัฐบาลแพทองธารขึ้นสู่ตำแหน่ง นะครับ วันที่พรรคภูมิใจไทย ถูกออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล เพียงแค่2 สัปดาห์นะครับทางพรรคภูมิใจไทยยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับจำได้ไหมครับ ยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกแพทองธารแต่เพียงแต่วันนั้นเสียงไม่พอ รวบรวมเสียงจากทางพรรคประชาชนยังไม่ได้ แล้วก็ประจวบกับเหตุการณ์ก็คือทางท่านนายกถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่กระบวนการในการยื่นอภิปรายก็เลยยุติหยุดยั้งไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกผมดูในเรื่องความเสียหายกับประเทศเป็นหลักนะครับแน่นอนผมห่วงในเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ต่างจากพรรคการเมืองอื่นนะครับแล้วในชั้นกรรมาธิการเราทำงานเต็มที่แต่ว่ากระบวนการในเรื่องของการตรวจสอบรัฐบาลคงไม่ได้หยุด กับการที่เรื่องอื่นๆมาเป็นปัจจัยหากมันเกิดความเสียหายกับประเทศหน้าที่ของพวกผมในการตรวจสอบคือทำงานให้เต็มที่ในสภา
ถ้าดูตามไทม์ไลน์เรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญแล้ววาระ3ก็คาดว่าจะเป็นช่วงสิ้นเดือนธันวาคม ซึ่งถ้าตามกรอบไทม์ไลน์ของรัฐบาลแล้วก็คือจะยุบสภาภายในสิ้นเดือนมกราคม ถ้าเป็นช่วง เหลือเพียงระยะเวลาอาจจะประมาณ1เดือนนะคะ หลังจากรัฐธรรมนูญวาระ3ถ้าหากผ่านตามที่ไทม์ไลน์กำหนด มันเหลืออีกแค่เดือนเดียว กรอบเวลาช่วงเดือนเดียวที่จะยื่นอภิปรายก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรใช่ไหม
ปัญหามันคงไม่ใช่เรื่องกรอบเวลานะครับแล้วก็ผมเรียนอย่างนี้ว่า ต่อให้มันเหลือ3วันนะครับ แล้วมันมีความเสียหายกับประเทศมันมีการทุจริตคอร์รัปชันแล้วจะให้พวกผมบอกว่าหยวนๆไปเถอะ เราคงทำไม่ได้ เราก็ต้องตรวจสอบก็แค่นั้นนะครับหากพวกผมไม่มีหลักฐานที่ดีพอหากพวกผมไม่มีข้อมูลที่เป็นที่ประจักษ์นะครับสุดท้ายเนี่ยความเสียหายเกิดกับพวกผมเองครับ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังและเราก็อยู่ในกระบวนการตอนนี้ก็รวบรวมข้อมูลต่างๆได้มากเพียงพอแล้วนะครับมีการตั้งคณะทำงานภายในขึ้นมาเพื่อที่จะเตรียมการในเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้น เชื่อได้ว่ากระบวนการที่เราจะยื่นเป็นไปตามรัฐธรรมนูญและเราจะทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อชี้ให้เห็นถึงประเด็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับการมีรัฐบาลนี้อยู่ต่อไปส่วนหากท่านจะตัดสินใจยุบสภา อันนั้นอำนาจท่านเลยครับผมบังคับไม่ได้ผมยืนยันอย่างนี้ครับว่าพวกผมเนี่ย วันที่พวกผมไปคุยกับพรรคประชาชน ก่อนที่เขาจะลงมติเลือก พรรคภูมิใจไทยเนี่ยเราก็บอกว่าพวกผมยุบสภาเลยนะ หมายความว่าพวกผมพร้อมครับ
การจะยื่นต้องให้วาระสามรัฐธรรมนูญผ่านก่อนหรือว่า
ผมไม่ได้ตอบในตรงจุดนี้ครับแล้วก็ตรงจุดนี้เนี่ยขออนุญาตให้มีการหารือเพราะว่ามันได้ฝากกับทางท่าน พี่อ๋อยจาตุรนต์ นะครับเพราะว่าการกำหนดเรื่องของยุทธศาสตร์พรรคในเรื่องการเดินการยื่นญัตติต่างๆลักษณะนี้เนี่ย คงต้องมีการคุยกัน อย่างละเอียดนะครับแล้วก็ดูจังหวะเวลาที่มีความเหมาะสมที่สุดตรงนี้ให้เป็นภาระหน้าที่ซึ่งยังไม่มีข้อสรุปกลับมา
ครับ
151แน่นอนไม่มี152
ไม่ได้พูดอย่างนั้นครับแต่ว่าในขณะนี้ผมไม่ได้เตรียม152ครับครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับพี่พูด151ก็ได้ครับพี่พูดขนาดนี้
ลีลาเยอะ
และมีคำถามไหม มี